สวัสดีค่ะ คณะครูทุกท่าน ดิฉันนางสาวชลิรัตน์คำด้วง ครูโรงเรียนบ้านหนองใหญ่พัฒนา วันนี้ขอนำเสนอแผนการจัดประสบการณ์เรียนรู้ระดับปฐมวัยเรื่อง Introducing การแนะนำ ก่อนอื่นเลยนะคะ เราจะต้องมาศึกษาทำความเข้าใจกับแผนการจัดการเรียนรู้ของเราว่า ในหนึ่งแผนของเราเนี่ยมีองค์ประกอบใดๆบ้าง เชิญรับชมค่ะ ตัวอย่างกิจกรรมที่หนึ่งนะคะ ครูทักทายนักเรียนด้วยชื่อนะคะ Hello Paul Hello Throng นะคะ แล้วจัดให้นักเรียนนั่งเป็นวงกลมล้อมวงค่ะ พร้อมทั้งเตรียมป้ายชื่อแบบนี้นะคะ คว่ำไว้ mix ให้มันคละกัน แล้วหยิบสุ่มหยิบขึ้นมาหนึ่งชื่อ ยกตัวอย่างเช่น Pete My name is Pete แล้วก็ยื่นไปหานักเรียนคนใดคนหนึ่ง My name is Pete ถ้าใช่นักเรียนให้นักเรียนตอบว่า yes ถ้าไม่ใช่ให้นักเรียนตอบว่า no ถ้านักเรียนตอบ no ก็ให้ยื่นไปหานักเรียนคนอื่น My name is Pete แล้วให้นักเรียนพูดตาม ถ้าใช่ตอบ yes ถ้าไม่ใช่ตอบ no เมื่อนักเรียนตอบ yes นะคะ ให้ติดป้ายชื่อไว้ที่อกนักเรียนคนนั้นเลยค่ะ ตัวอย่างกิจกรรมที่สองนะคะ ครูเปิดเพลง What's your name ให้นักเรียนฟัง จากนั้นครูและนักเรียนร่วมกันร้องเพลง What's your name เมื่อถึงท่อนที่ต้องแนะนำตัว ให้นักเรียนแนะนำตัวเป็นชื่อของตนเองนะคะ เช่น My name is Paul My name is Rom แบบนี้นะคะ ค่ะ ในตัวอย่างกิจกรรมที่สามนะคะ การเล่น ball pass ค่ะ ครูเปิดเพลง What's Your Name ให้นักเรียนฟังแล้วก็ร้องตามทั้งครูทั้งนักเรียนนะคะ พร้อมทั้งส่งลูกบอลนะคะ ไปตามวงกลมที่เรานั่งนะคะ เมื่อเพลงหยุดที่ใคร ให้นักเรียนแนะนำตัวค่ะ เช่น My name is CHARIN My name is CHARIN คนที่เหลือที่นั่งล้อมวงอยู่นะคะ ให้ตอบกลับไปว่า Nice to meet you Nice to meet you ในส่วนของใบงานในกิจกรรมนี้นะคะ ให้คุณครูนะคะปริ้นชื่อของนักเรียนนะคะ เป็นรอยประเพื่อให้นักเรียนได้เขียนชื่อของตนเองได้นะคะ อีกใบก็คือการปริ้นออกมาเป็นประโยคแนะนำตัวเองนะคะ My name is My name is ตามด้วยชื่อของนักเรียนนะคะ เป็นรอยประเหมือนกันค่ะ เพื่อให้นักเรียนได้ฝึกการเขียนสะกดชื่อของตนเองค่ะ